ริญพระพุทธมนต์ รับภัตตาหารเพลที่ห้องโถงชั้นหนึ่ง ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์
นะครับซึ่งมีอยู่ทั้งหมดนั้นสามชั้นด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ชั้นล่างหรือว่าชั้นกลางนะครับก็ขอเชิญทุกท่านที่ประสงค์จะได้
วรจังหวัดเพชรบูรณ์ ของพระเถระผู้ นั่งอธิ ปฏิสิทธิยา สัพพทุกขาวินาสายา
สยังโค โส ภะคะวะ